ไอ้ท่านเรากินอิ่มแล้วแซ่บบ่หลับง่วนอ่ะด้วยแซ่บเนาะเลยกินอีกบ่มื่อน่ะกินอีกโอ้กินอีกอ่ะสัสอันนี้ก็เป็นแม่ใจดีเพื่อนซื้อดินในเจ้าอะไรเล้อเพื่อนซื้อมาให้หลับงัวมาเมื่อนี้ก็ได้เป็นเงินของเพื่อนน่ะเระแม่ว่ายาเด้อยาเด้อแม่จะคู่วัดแม่จะคู่สบายเจ้าจะเห็นเพื่อนบ่เรียนอยู่ ารูแม่จะดีที่เพิ่นชื่อดินให้ยได้เ,<ล>เดี๋ยวเบลลว,วขอแชร์จะเบิลแล้ว มันดีว่าเอาแปี่งอนี่มันดีแต่ใดมากแตไดันนี้ครับอยังว่าขอบใจอยู่เลยฮใจกโนแล้ว่ะเนาโอ้น้ำแดงพูดให้มาวัดพุนกินแล้วอันเจ้าว่าใช่ใช้เจ้าวาชีนั่นกินแล้วน้ำแดงนน้ำแดงเอาูด้ห่ากกินรสก็ได้ที่เจ้าว่าจะกลินน้ำแดง คอยกินเบบซี่ก็ได้พุ่นะอิ่มก้วนี่ก็ได้จบไวแท้นสิบสามนีน่เาอยเ้านาที่แล้วพ่อโอ้ยู่บ้านเขาจักจักโวเนาะบัขพายนอไว้ทบ้านคอยดอกบังเทาเนา่บ้านเดียวมันสิบองกว่าสิบสองมสิบสองสนวดคุ้ยถูไหมคุยสามตัวเออมีคุ้ยพร้อมได้หลายโตน่ะบุญแต่ละงานน่ะ มับ้านแล้วแบบพันกว่าล่ะค่าบ้านขวัญร้อยหนึ่งเบ้ิทิดเท่านะบ้านไผ่พันกว่าบ้านในกระไพ่าลาย บ่อขคงใหญ่บ่องใหญ่แปดต่อันพูดว่าทำค่าทำบ้าน่อเจ็ดตัวเนี่ยเพาะีเจ็ดเจ็ดตัว่านกว่าละใช่ใช่ปลายละหันบ่บ่บ่เพราะว่าเนี่ยแล้วมันเป็นบ้านมุนได้มันเดียวหากะมีมีห้องมีผู้ช่วยผู้ห้องกันทะาลสอง้าคนคือการอ่าบ้านน่ยก็จะบ้านแล้ก็ยังบ้านร้อยคยาเป่หมด ดไน้า้ดน้ำต้มจุ่นที่เอองูนั่นองเอองูนัหฮะหาอไไอ้ี่บอกใครใช้จ้บอเอบอว่านะช่องเชื่อดไนเจ้าคอยยินันสิหนกยได้ต้มทุนน้ำอะเออยอมเลยแต่คอยยินไหนก็ได้เอ้ามันหยาหาแล้วมันเริ่มลามไปเป็นกาวเป็นไสแล้วไปกินก่อนนไปแล้วอันนี้ล่ะ หองน้ำคอยสิเจ้าติดแล้วละบงานซิ่เจ้าใส่แล้วบอกหองน้ำนะคอยไปซองเบิ่งก่อนจะว่าเปขี้ใช่ไหมบอคอยเบิ้งจดการกระ่ายที่คนพอลุงเห็นไหมเนาะอนน้นเราม่้ม cool. uh ีบอสจอเว้บอคอยยิเนี่ยพอลุงก่อนมาแม่มาอุ้ยจักยิจัยิมาๆมามา มาเห็นหอหน้าจีดลากหัพอเอาชำไหเนาะพอลูกระดองเนาะพอดงเนาะสองเถื่ละะดองหองน้าเนี่ยเดือแต่ไม่เนนะบเลกะไนพอ้วไม่อันกระูนัไม่ละน้อยเอาที่แปมาช่วยให้อพกัไพช่วยเท่ละน้อยนี่องนี่บได้เร็บเไ็วเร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 เร็เร็วร็เรเร็วเรเรเเรัน เดี๋ยเบอเทิดดีขมๆเนาะได้เพราะว่าไม่ได้สูงจะไม่ใช่ผมวักเลยโมดิชุ่งโมด้สูงไม่ชัดเกิดสิยแบตไปไม่แบกมาก้ะแบกมัซื้อแล้วแบกมาเอามาเรื่อยเชื่อไปดิเนาะได้ย่งอกขึ้นไปยุ่งในห้องนเลื่อนโพดมันหนาโพดบุลุงจวนมันใหญ่เด้มันหนาโพดเบ่บ่คมหนาบ่ได้หรอกแต่ว่ามันใหญ่ถ้าว่าสีใสโดนนะถ้าต้องเรื่อยเนาะหานชองแลได้เนาะพุลุงเนาะทำมันรื่อยได้เนาะบ่บางใบมันขึ้นบางใบมันเกิดบ่เนาะ ไม่มาตอกแทนเพิ่นมองเป็นกันเป็นมันไหวมันรับป้าตัของเราพักมั้นะบอสเดี๋ยวพักเดี๋ยววันได้ได้ได้อยู่คุณลุงเลยแต่ว่าเขาไปแะเทศแล้วตัดทำไมเล่นแท็ดก็ได้แเห็ดกก็ได้เขาเกลี่ยกันแท็ดก็ได้อยู่อีกบอาอีกฮะเนี่ยพอลุงกินน้ำเนี่ยได้เผากินเบิด บอก่าก็ยินเลยแล้วแลี่แค่มาบดยากพี่มลุแล้แเพราพอแล้วะบดเดี๋ยวเอาบดยากแค่เดีารี่เอาพลุกไปขายจมยัง้วยนจมมาลุกบดบลกอยู่เนนั่นนอ่าจนเป็นตายานจมพลังเลยนี่ครับแต่ขอซื้อมาพักสดๆเก็บในเซานี่ได้ เอาใจคอยบ่เพื่อใจเจ้าเพื่อใจอันอันใหญ่ครอบเพื่อบ่ให้ปัญหาเอาใจว่าสุขุสุขคนนั่นแหละอันนี้เราแไม่ได้เอาใจเจ้าผู้เดียวได้เน้นได้ยังว่าข่อยหายอยู่ดีข่อยถามแค่ข้าก็ดีข่อยบ่ได้ให้บ่าวบดเจ้าคือยังว่าจข่อยหายน้องอันว่าพอต้องแผลนี่ครับเป็นข่อยเรื่องมันปวดใจกินเจ้าอีกข่อยเรื่อยเรื่องอะไรที่พิ่ีก็ว่าข่อยหายแล้ว ใจแม่ใหญ่แตดีเด้อเนาะแ่เลาเด้อไม่ใหญ่ใจดีมีแห้งสุคกาสบายใจที่คือลบงวกินลาบงวยอิ่นำสาานขรอแล้วจากได้อ่หานี่ยังคอิ่มันถอยได้กินเขาเอแล้วปิดพุงขึ้นละเพิ่นให้นาตเ่ว่ามันนักเกียรมันขลามันลามเพิ่นบาอาพุง่ออย่างอ่างูอิ่มปิดพุงหัวเงินปื้วยปิดเอ๊สเล่นเราะ่นเ หั่มไม่เถิดนะคือเนลนีเอเจาเห็นหั่มไม่เถิดใ่ปอเห่นหั่ไม่เถิดเล่นนเติดที่หั่มม่รอดมูฟังน่นแคแช่รีไล้บอกว่าไม่รอดคกินแซ่บรีบ่่ย่าเว้าเจ้าเอาค่อยชารภาพเลยไผ่ลาบง้วนบมแช่ในูนั่นนะเอารางวัลไปเลยชิ้นของานกินลาบก็แช่แล้ว แ่บแซบมือไหนบากระซิบเลยเบาลิเบาลินยอยบาลิงชอยตอนใหญ่ๆสมบวงสมบวงนลยลาบขลุ่ถือใจบอกภันิดเดีนะเศษลบขลุ่ยเออเศษแล้วข่อยนั่นนะชอยน้อยลาบขลุ่ยนมาที่แล้วบออบแล้วแล้วมขับไงบอกแล้วข่อยจึงใช้หลักเงื่อนสนวนตัวยอมบอยอมเง้ได้ชี้คนมองบ่งาบอสราว่าเรากินดิบบอได้ช่วงนี้อันว่าแต่ช่วงสอปีนน บ่ยากสิว้าวมาได้บ่ก็ไม่ยวเดาอบ่เคยเจอซีดลาให้บ่ฉามนู้นบยากาดดีแล้วมาทําการจุ๊ือายมันนี้ผูห้องเพืงอไงพังบ้านเนี้ยมันก็นถ้าเอวเนี่ยนี่ถ้าเลี้ยวเข้ายิ้ให้ วาวจับเลยคอยราไว้ตทันไปย่าถ้าเรากินอิ่มแล้วไปบรรพมแล้วพักผ่นก่อนบ่อยเอนถ้าจุกทองเลยจ่ายทองจุกทองได้นชเ็แนแบเเเดไปหอมกันเยคยได้หอมเด้ออยู่นลงเสื้อกันเาจเลยแมนลงเสื้อกันบอแมนใช้เส้อเทิดบันเปลี่ยนเสื้อกันจัดนัก โอ้ยบ้านะไปสุดเลยุงอ่ะกินอีเ้อุงไอ้มเบิรงเ้ยเคยห่วยก้องไปก่อนแตพุงน่ากับหัวกับเมียเนาะนี่เลายังจนทอดชอบแาบเดียวแส่บคักะลิน้องหัวใช่หัวขากะลิเนี่ยซ่ีบลีจน้องถวยวะขุ้นยอดกะลบ่าวลิน้องถวยใช่เด้อบอ๊ดต้อถ้าอยเลยโย่คนแส่บเนาะน้องถวยใช่เลย xem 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 เออเจีวเจวไว้ปเราจำเจียวขาดเละนะสบายบันไหนเราตอนแก่หัวเราปทื่หมดแล้วสบายไปลุงมาล่างมึงด้วยมึอนั่นนี่เอฟซีเพิ่นย่องไหนนี่นี่นี่ลงมาล่างถ้วยนี่เพื่อนว่าเจ้าน่าเก่งว่าล่างถ้วยก็เป็นว่าสันมัอนี่ต้องล่างให้เบิ่งอีกเด้อ เออได้ได้ลงมาเจ้าเสือไปซักบ่อโอ้เอาลงมาแซกกระซามก็ได้ผูกกระซามจะจับจะจับยังได้กระเป๋าลีนขอขอบคุณขอบคุณไม่ใงญ่ใจดีเด้อที่ชื่อรับงื่อนไทีมงานกินทั้งแต่กินทั้งพอรุ่งพร้อมทีมงานพร้อมแลกวไ็ไปไอเทิดเนาะได้กินอิ่มนำชำระาปืดท้องเลยดิ หมปดกยาแม่นอิ่มเล้วก็พอพออิ่มพอแล้วมันบมแม่ชูขมภัยดท้องมามาโอ้ยโอยแม่ตอนนี่สบายแล้วสิมาเกบปลาเข้าเดได้ฮะเย็บซีเด้อมาเขาไมดีเจ้าน้าเข้ามเขามาก่อนอยีถามถามะนะให้อภภัยอัน้องนุ่งละโบ โอ้ยหายไปตั้งแต่วันไหว้ท่บได้ให้นะบบได้เคยให้ไป่เราอแบบกินลำงัวอิ่มนำชำร้านแบบนี้อิ่มแล้วใจดีขึ้นมาแล้วบอสขอบใจเลยขอบใจเป็นไงจะดีที่ซื้อลำงัวมาให้เป็นงานมืวนที่เก่าแบบนี้เนาะอิ่มนำชำร้านทางขอลุงภูไม่ให้แก่ด้วยลาบงัวบไงแกอด้วยลาบงัวบโได้หายบได้เครียดทุกคนมื้อนี้บอสให้เพราะแพทว์บเนาะบโได้เครียดบบได้หให้โบเดินแฟนเอฟซีเดินจะไปฟังคว่วอะไรก็จะไปเข้าใจพิษเดียวเอฟซีเบิร์จีว่าอนนี้ หายน้องหายนุ่งว่าข่อยนี่กบดีแล้วเนี่ยนี่เที่ยวถามจะว่าจะเลื่อนเก้าแบบว่าลื้อฟื้นมานจะเลื่อนเก้ารือฟื้นมาเพื่อนเหรอใจจะข่อยนะเพื่อนยังเพื่อนหายเอฟซีตาข่อยบอกด้วยว่าจังไนี่ฮะปามองนุ่งนี่หมายว่าน้องนุ่งหดลุ่มหายข่อยสิยงนี่ฮะต่อไปนี่เดี๋ยวเอาหน้าในกับไพไปเห็นเจ้าพิมนำจำล้านเริ่น้ำตาเนาะแล้เริ่้อตาไหลแล้วจำเบาจ่อยแล้วข่อยมันนักงั้นั่นแล้วใบข่อยพาขึ้นตอบข่อยเบาจ่อยว่าจะไหนเอาเบาจ่อย เรา่าเอิน่อยมาให้บัวเราะปนบัวจอยแล้วก็ชื่อว่าจังได้เราเปรบายนีไไ้แล้วบอวจอยกันดิมานำมานำนี่ลระพอเพจให้เรา้ป็นเราช่ว่บจอยพังโอ้ลยวมาเนาะอนบวจอยชื่่าดิพอเพากับบัวท้ายอยคอยกับบท้าพอเพจเลียงแลาียมาต่างกันในชื่อ ยังมีแผ่ให้แผ่นน้าในทีมนี่ยน้องคนต้องเผ็ดเลยเลยมีแต่ภูมีแต่บ้านคอยขินฮอดจ้อยอยู่บพื่นจ้ะขินฮอดอยู่ขินฮอดทีมงานบระจุคนเบาเวียงไซ้นี่ยขินฮอดบระจุคนก็ได้ว่าเป็นงานอื่นหลายแมนแมนแมนพี่น้องเอ้ยตาวใบมาแล้วมาแล้วล่างถวยล่างบวงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเก่งหลายเก่งหลายนี่พี่น้องเอ้ยตาวใบตาวใบก็ชิ่งก็ชิ่งุบหน้าใหมเด้อนี่ ล้า่อ๊เีู๋พวกเราไปเทไก่ได้พี่น้องเลยเราอยันมันเพื่อนมันเพื่อนนี่มันุเพื่อนเราอ่ะอันนี้ก็บหอมบอเทอร์ทหอมเูเนาะากได้ยืดดอกแต่ว่าเผื่ออาบน้ำอบบไหนออกไปยเืเนืองนได้ยุ่สักต่อไปเราก็จะไปอาบหดวใน่หัวน้ำหวน่แบนี้ในหัวน้ำก็ได้ โอเคขอไปเอาสไลด์ก่อนนี่นี่สไลด์นี่มุนแล้วมุดแล้วเอ้ยสไลด์คอยยืมเงินมาหนึ่งสไลด์มาล้างพี่น้องเลยฝืนร่างจาน์ให้มันสะอาดขอทางในเด้นจ้าเมียวัดยิ้มน้ำตำรานเนาะพี่น้องเอ้ยยิ้มคักมาหนีก็ได้จะไดก็ต้องขอขอบุญทั้งขอบุญขอบุญทั้งแม่ใจดีเพื่อนลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงรอบเลี้ยง เนี่ยลาบงัวทีมงานพี่น,อน,<ม>น้องเอ้เนาะเมื่อน,นี้ก็ได้จนอิ่มนำซำล้านพี่น,อน้องเอ้เจ้าไปเจ้าไปลักของเพื่อนมาบ่อไปลักบ่อคอ้อนเพื่อนอยู่บ่ดอเออเวลาเอานะคอ้นเพื่อนเด้อมาเน,น,นี่ยงกได้ตัวป่วยตัวนี้ปงเขา,าสิเอารถบไ่ได้ได้ กินแล้วอิ่มบ่โอ้เราล้างถ้วยสะอาดใส่นลำยาล้างจานอีก้ะใส่ลำยาล้างจานยามันบ่หอมยาหมันบ่สะอาดแล้วเนาะสบายเนาะสบายเราเป็นคนมักสะอาดไดยแม่นั่นแล้วเอาดีแล้วเก็บขยะได้ดิแม่เราเก็บแผ่แปัญญแถวหน้าน่ะเมือนี่ได้แม่เราเก็ปัญญ์แถวแถวหน้าถึเราเก็บขยะแผ่นไปเลยต้องมีรางวัลให้เราแล้วสบายเนาะ แซ่บบ่ลบง่วนอ่ะเลยแซ่บเนาะเลยกินอีกบ่มื่อน่ะกินอีกโอ้กินอีกกระสานอันนี้ก็เป็นแม่ใจดีทเพื่อนซื้อดินในเจ้าอะไรเด้อเพื่อนซื้อมาให้ลำงัวมาเมื่อนี้ก็ได้เป็นเงินของเพื่อนนแะล่ะแม่ว่าย่าเด้อย่าเด้อแม่ว่าจะคุ้วัดแม่ย่าคุยสบายเจ้าจะเห็นูเพื่อนบ่เล่นอยู่ อาคูแม่จะดีพี่พ pues ันช nah ื okay. X, ่อด so ินให้ีได้เดยเดี๋ยวบนแ้วขอแชร์จะเปิดล้เดินเป็นคู่เพิ่นเพิ่นว่าชิมาเยี่ยมมายามเจ้าอยู่ได้ดีใจไหมเดินแต่นง้มาถึงเวลาโอเคหแดดะโอ้งดดนเกลี้ยงเลยดามามาเป็นยิ่มแล้วเปล้างด้วย เป็นคนผู้รู <them> <deactiv ligen. S 2> ้ดูนี่ไรเราดีไรู้บน่แหงอย่นี้ตัมาีเกบเนาะม้กาิทนบอกไม่ได้รายนี่ยเขาแค่แห้งดูแห้งน้ำให้เไปจนตัพักนกดแห้งเต็มหมอนึงน้ำแห้งได้ขอแห้งากเลงนงเห็นของน้ำของน้ำจะเห็นห้อยอีกเหียห้อยจะลองเลยเหีได้ท่อากาศพร้อมเผื่อนเครื้มาบพว่าได้แม่นบนขึ้นแล้วอยู่รมืัอนี้ างทั้งกับซ้ำทั้งอันถ้วยกระโต๊ะก็น้ำไหลน้ำแห้งก็ดีบอกว่าเลยน้ำโง่นะแม่นพอแพผ่นดึงถ้วยแห้งกับไหลเต็มท่อเนาะเต็มท่อเลยโอ้จกปืนสามสี่บาทเต็มมือหนึ่งเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยยังแห้งอ่ะ้องเลยจับจับจบขาล้างถ้วยด้าขาล่างถ้วยลาบง่วนแล้วค่าล้างถ้วยก็ได้ ตัวเองไม่ใช่ห่อาเอาเอาไม่พอยมาไม่กวดมาบัดนี้เอาไม่กวดมาปารตเด้อด้วยเอาไม่พวดะบเแม่นไม่พลอยไม่ไสไม่พลอยค่มีเห่นตนเนาะพลอยมากวดอเด้ยนั่งยู้บัดนี้เสียง้ล้เนไแพได้ลาขโมยบ่ บ่อบกบ่อนนั้นหละตอกกันตอกบ่อนมาลูกินลาบง้อบ่อาไนี่กันนะพี่น้องเ้ยลาบงัวทางไหนวะโอ้เใช่อตอไว้คอยกับเี่ไว้มือใหม่เนาะเนาะดว่ามือใหม่ก็จเทบ่อดูว่าเนรเท่เลยบ่โอ้ยเ่เสียมาแนบ่ม่ต้องเทแต่เศ้าได้แน่ม่ต้องเทแต่เศร้าเพราะว่าจีขึ้นมันโมเหงนะไปด้ยืนพลอยว่ข้างหลังเ้าหาทีกว่าเตียงนอนนี้ มาคอยกวาดให้ก็ได้เออลงมาส่ลมายวงนมอแาะนาแล้วอนกท้อตยออนก่อนเยืเป็ใหญ่เด้อเยื่อใหญ่เด้อเขาให้ใส่สสบือลูกค่อยนะเออขุยังคักเสื้อไอ้พลอยที่ค่อยซื้อมานี่คักกะลีผุนะกะล้มดีบาเทิดกับบันทมเอานางตาย้อนแล้วก็ได้คอยยังย้อนกินอิ่มที่เตียง บุกูกันเนาะพุ่นจ้อยไปนอนต่พุ่นบ่นี่แหละคอยเห็นหมอนบ่บ่เห็นหมอนก็ได้เลยกินเป็นนอนพี่น้องเลยมันสบายลูกผัดเย็นห้วยเอ๊ะเอ๊ะฟาดพี่น้องเลยทานว่ามันแห้งฟาดเงินปัดชานโอ้สว่ามันคั้นเป็นแบบนี้นะให้มาชิปชูมือถือว่าเอาว่ามาชิปไอเทิร์ในสีบท จัดการเจ้าจะเคื่อนแล้วมีแต่จัดการกันเข้ากันคืนเท่านั้นเว้ยเออแข่งกันแล้วเนาะเฮ้ยเอาลูกแพร่เอ้าเอาลูกแพร่ป้ออ่ะเบอลลี่เห็นแล้วบันทมเรียบร้อยป้าแตควาดแดงยังนห้อยเนี่ยนางตาย้อนอะไรนี่มาพ่อให้ตาย้อนนี่นี่ค่ะ มาควันหน่อยเนาะจะเป็นโกงกันด้บ่แจ้หน่อยบารี่ต้องไปกับไข่ได้ไหมไปชื่อทอร์การ์ดเมื่อไหร่แม่นยาเพี้ยนเขาชื่อยี้อะไรก็ได้เล่นชื่อมาใส่เนาะเขามาผู้อื่นบ่ผูาอื่นดื้อมา่ก็ได้เภาสิลงไปของเงินอยู่วัดก็นได้แล้วก็มีอันนั้นพร้อมบานพับพร้อมแล้วก่อนได้ใช่บ่เอันที่ข่อยซื้อมาใช่ไหมใช่เนาะฉันข่อยจะได้ซื้อเขามาไหม เวลา,าวจังอ้อกังเว้นก่อนกังเว้นก่อนอเ,เ,เห็นแล้วกว่าเรา,เา,ราไปเห็นแล้วหรอกแม่พอสีเท่างาออกไปหน่อยนึงเอาโอเคพี่น้องเนาะจัไนไรก็ต้องคอขอบุญขอบคุณสบายาเอาขอบอ่าขอบขอบใจแม่ใจดีแน,ทนนะ่ที่เรียงดำงัวนี่ขอบใจแม่ใจดีเด้อที่เดียงดำลาบงัวคอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อด้วยพ่อหนึ่งแม่พ่อเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อด้วย ก็คือแม่ผู้ที่เป็นเชื้อดินให้แล้วสบายเลยเนยเอาพี่น้องเนาะคลิปนี้กะบอน้องแฟดจะได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากติดตามแล้วกดกดไลค์กดแชร์หล่นงอเลยลาบงอบ่ไม่ก็ไม่ได้คอยชั้นคอยเครียดคอยแข็งเลยได้หน่อ้าวได้กินลาบงอหน่อแค่เน่ได้กินลาบงอใจดีขึ้นมาบมไม่แฝดให้คอยได้หรอวะแบดนี้คอยได้เงินบัดนี้นะเออซื้อยาสูบยาสูบอะไรอย่างเพื่อบอก โดได้บ่พสบายไปซื้อยาสูบสิพันซื้อหเถอสูบนำขอให้พ่อแพทนะให้พอลแพสิพันนะขี้เหือบอยกเก็บเจ้าเก็บขี้เหงื่อที่เก็บอยู่ว่ขี้เหงื่อไม่ได้เขาเก็บมาแรงเขาเก็บแล้วเขาจะจูเ้าเนี่มันเก็บเราอกเดี๋ยวบบจดเนอะเดีพวกเก็บแบนี้เราบให้เลยได้เงินคอยบิห้ไดอ่ลงไปเอานมาห้าม่นยูวัดขายสิไปวัดเอาเนี่เได้ไหมเอาคุณค่ะไทยก็เป็นเดี๋ยวเดียว บอกคอมเมนก่อนเหตุอะไรบูพอแล้วเพื่อนๆับใจได้ว่าไมนได้บ่นหะอกเลยดขั้นเป็นกินข้าวดีจะได้เด้ออิ่มขั้นอิ่มแล้วดิไปใช้เจอโอ้ไปใช้เจอไปใช้เจอมีเข่าอิ่มนะไปใช้บ่บอเมย์ไปไปซื้อยาสูบเล้วของเงินไปซื้อยาสูบพี่น้องแล้วก็สูบบางห้างยูดนๆแล้วก็สูบพี่น้องเนาะแต่ว่า สอสามนาทีเบ็ดกองหนึ่งพอเรายาบรได้เลยพี่น้องเนาะยาสูบอะให้เราค่อยๆยาไปให้แหละพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องพิพาดปราการใดก็ต้องขอโทษขอพ่ายขอเกล่าคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ